สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับ ทั้งๆยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆให้จบคลิปนะครับท่านว่า ตอนนี้ราคาขยับขึ้นไปสูงสูงสุดถึงเท่าไหร่แล้วครับสำหรับปีพศนี้นะครับท่านเพราะเป็นเหรียญที่สวยงามเอาการครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยดูดีนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูเลยครับท่านไม่เชื่อผมนับดูเลยครับเก้าเหลี่ยมไหม เงาวับเอาการนะครับทั้งที่ยังไม่ได้ทำการล้างเลยเนี่ย ทำการล้างเมื่อไหร่จะสวยงามมากสวยงามใสบิ้งเหมือนกับมีอยู่เหรียญหนึ่งครับ ที่ผมแกะออกมาแล้วเรียบร้อยนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เหรียญที่ทำการล้างแล้วจะสวยงามแบบนี้ครับแค่น้องๆ ยู เอ็น ซี นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านทำการล้างแล้วนะครับ จะสวยงามแบบนี้นะครับเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆเลยครับ นี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็คือภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปของพระองค์ท่านเหรียญนี้ครับ ดูสิครับคมชัดเจ๋วมากครับรอยขีดข่วนก็มีครับแต่ไม่เยอะครับนิดๆหน่อยๆเพราะเป็นกระใสนะครับไม่อะไรมากมายขนาดนั้นทำไมมันมัวอย่างนี้เนาะ ไม่ชัดเลยครับทีนี้ กล้องไปแล้วเนี่ยจะเคาะยังไงเลยเนี่ย เออกลับมาแล้วครับ สวยงามกันนะครับ ขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ สวยงามเหมือนกันนะครับขอบเฟืองคมชัดแจ๋วมากครับไม่มีรอย สึกหรออะไรมากมายเลยครับท่านนิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับขอบเฟืองนี้ครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ยด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่านสองห้าสี่ห้านะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามส่วนด้านล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาราบิกครับ อีกจุดหนึ่งครับจุดนี้ก็เช่นกันครับกระเบื้องครับ นี่ครับกระเบื้องเรามาดูกระเบื้องครับเห็นชัดเจนนะครับทุกแผ่นเลยครับเนี่ย โอเคมากนะครับแบบนี้ นักสะสมกำลังตามหากันอยู่นะครับถ้ากระเบื้องชัดเจนแบบนี้ครับ สวยงามกันครับแต่ ตรงที่หัวบอยไม้ขีดลงมาตรงนี้ไม่มีครับเนี่ยไม่มีครับขีดที่หามเรียกหาไม่มีเลยครับ ไม่มีรอยขีดกระเบื้องเลยครับมันเป็นยังไงเนี่ยเป็นเหรียญแบบชนิดที่ว่า มีราคามากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาใช่ไหม และการ ถ้าท่านคิดจะเก็บเหรียญและหวังเก็งกำไรครับต้องดูให้ดีนะครับ จะเอาแบบไหน ต้องดีให้ดูให้ดีนะครับหวังเก็งกำไรในวันข้างหน้าต้องดูให้ดีนะครับจะเก็บแบบไหนครับแบบไหนที่สวยงามแบบไหนที่น่าเก็บสะสมแบบไหนที่คิดว่า ไปประเมินราคาแล้วเราจะได้ราคาดีครับทุกวันนี้ นักสะสมทุกท่านทุกคนไม่ว่าหน้าไหนครับ เขาจะหัวหมอกันทุกคนนะครับท่านไม่ใช่ว่าจู่ๆเขา จะเอาเหรียญบูบูวี่ไปให้เขาเขาไม่เอาหรอกนะครับต้องเอาสภาพดีๆหน่อยอย่างเช่นเหรียญนี้ก็พอดูได้ครับแต่ไม่ถึงกับบูบูบูบี้อะไรมากมาย สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เอ้ยสี่สิบห้านี้นะครับท่านห้าร้อยสี่สิบห้านี้ของเหรียญห้าบาทนี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบเก้าล้านหกแสน หนึ่งพัน ห้าร้อย เหรียญนะครับท่าน ข้อมูลเก่าเขาให้ระดับ ยู เอ็น ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อ เหรียญนะครับท่านข้อมูลเก่านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อเหรียญนะครับท่านแต่ตอนนี้พุ่งขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเหรียญนะครับข้อมูลใหม่มาเมื่อ หกเจ็ด วันก่อนครับ เจ็ดวันก่อนประมาณนั้นแหละครับท่าน ให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเข้าไปแล้วนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่ห้านี้นะครับ ส่วนผ่านการใช้เลยครับ เขาให้มาเหมาะอยู่ที่ สามสิบ ถึง ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่าน ไม่ถึงหกสิบเจ็ดสิบเลยครับท่านไม่ถึงครึ่งเลยซ้ำ สามสิบถึงห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่ห้านี้ก็ผลิตถึงไม่ถึงกับเยอะครับยี่สิบเก้าล้านเศษเท่านั้นเองนะครับ